เรามาต่อกันที่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการเชื่อม เชื่อมรักแร้นะคะ อันนี้พี่แอนทำตัวอย่างเสร็จแล้วนะคะ การเชื่อมรักแร้ให้เพื่อนๆเชื่อมออกมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ หลังจากที่เราทำ ขึ้นดอกมาแล้วนะคะ ด้านหน้าเจ็ดดอกนะคะ อันนี้ตรงส่วนแยกนะคะ ที่มาร์กไว้นี่คือส่วนแยกนะ สำหรับไซส์นี้อกสามแปดสี่สองนะคะ อันนี้คือส่วนแยกนะคะ ช่วงดอกหน้าหลังจะเป็นดอกละ ด้านหน้าเจ็ด ด้านหลังเจ็ดนะคะ แล้วตรงช่วงแขนก็จะเป็น ห้าดอกนะคะ ดอกที่มีสามกลีบนะคะ ใช้ห้าดอก ส่วนแยกตรงนี้เราไม่ได้นับนะ เรานับตรงนี้ดอกนะ สามและสี่ห้านะคะ ส่วนแยกไม่ได้นับนะ ก็ทำหน้าหลังเท่ากันนะ แล้วก็แขนเท่ากัน แล้วให้เราทำดอกขึ้นมาสัก หกดอกนะคะ แต่ละแถวเราจะได้ดอกเพิ่มขึ้นมาแถวละดอกนะคะ อย่างดอกแรกแถวแรกได้เจ็ดดอก แถวต่อไปก็แปด เก้า สิบนะคะ เมื่อเราทำมาได้หกดอกแล้วนะ อย่างนี้แล้วนะ เราลองวัดดูก่อนว่าไซส์เราไซส์ จะใส่ได้ไหมนะ จากจากคอลงมาถึงช่วงหน้าอกนะคะ ประมาณแปดหรือเก้านิ้วนะคะ แล้วก็มาวัดรอบอกกันค่ะ อันนี้พี่แอนวัดได้ยี่สิบนะคะ ยี่สิบสามารถยืดได้อีกนะคะ หนึ่งถึงสอง นิ้วก็ ก็ไซส์สี่สิบสองก็ใส่ได้นะคะ สามสิบแปดก็กำลังดีค่ะ อันนี้พี่แอน mark จุดที่จะเชื่อมเชื่อมต่อรักแร้ไว้นะคะ เมื่อเรา จบ จบที่ลายนี้แล้วนะคะ เราก็จะขึ้นลายถัดไปนะ ลายถัดไปก็เหมือนเริ่มดอกใหม่เลยนะคะ เราสามารถไปดูแถวแรกของการเริ่มต้นดอกได้เลยนะคะ แถวแรกเนี่ยนะคะ เพราะเราจบที่แถวสุดท้ายของดอกพอดีนะคะ ให้เพื่อนๆผูกไหมตรงส่วนไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆคิดว่า เราจำลายได้เลยพอจะขึ้นได้นะคะ อันนี้พี่แอนก็ผูกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นลายถัดไปเลยนะ ลายถัดไปก็คือการเริ่มต้นของ ของแถวแรกของดอกเลยนะคะ ก็ขึ้นโซ่ห้า แล้วก็ไป X นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สองนะคะ แล้วทำพอหนึ่งคอลงตรงช่วงกลางของกลีบดอกนะคะ แล้วก็ทำโซ่สองแล้วก็ X ในช่องถัดไปแล้วก็ทำโซ่ห้า อ่าแล้วก็ X ลงตรงกลีบดอกนะคะ แล้วทำโซ่ห้านะคะ แล้ว X ในช่องถัดไป พอถึงตรงนี้ตรงที่มีห้ากลีบนะคะเราทำมาถึงกลีบที่สาม เราจะทำการเชื่อมต่อ ระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ อันนี้เราจะทำพอโซ่สองนะคะเราจะทำพอหนึ่งคอ เราควักลงไป บนบนแผ่นแรกนะคะ ควักลงไป แล้วเราก็จับแผ่นแผ่นหลังขึ้นมานะคะเอามาประกบกันนะคะ อ่าแล้วเราก็ควักลงไปใน กลีบดอกที่สามนะคะ แล้วดึงไหม ขึ้นมานะคะเหมือนเราทำพอหนึ่งคอนะคะเพียงแต่เราจับสองแผ่นมาประกบคู่กันแล้วจิ้มลงไปนะคะแล้วควักกลับมาแล้วปลดสองแล้วปลดสองนะคะ แล้วทำโซ่สอง อันนี้เหมือนเราเพิ่มอ่า เพิ่มมาหนึ่งดอกในตัวนะคะ จากห้ากลีบเนี่ยเราก็จะทำเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งดอกนะคะ แล้วเราก็ จากโซ่สองแล้วนะเราก็มา X ในหลักนี้นะ เห็นไหมอันนี้ก็คือฐานของดอกแรกนะคะ อยู่ระหว่างกลีบดอกระหว่างรักแร้ของเรานะคะ เราจะได้มาอีกหนึ่งลายตรงช่วงนี้นะ แล้วเราก็ทำโซ่ห้า แล้วก็ทำไปตามลายของเราเลยนะคะ เห็นไหมการเชื่อมรักแร้ถ้าเราได้ดอกพอดีก็เชื่อมง่ายค่ะ แล้วก็ทำโซ่ห้าค่ะควักในกลีบดอกนี้นะคะ ให้เราทำไปอีกให้ถึงอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆย้อนลงไปดู แถวแรกที่เราเริ่มต้นขึ้นขึ้นงานได้เลยนะคะ เราก็จะเดินวนให้รอบเลยนะคะเดี๋ยวไปถึง รักแร้ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้พี่แอนก็ทำมา ถึงฝั่งนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาที่มาร์กออกก่อน เราก็จะมาเชื่อมฝั่งนี้ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เอาแผ่นหน้ากับแผ่นหลังมาประกบกันค่ะ แล้วทำโซ่สอง แล้วทำ อ่า พอหนึ่งคอนะคะ ลงในกลีบที่สามของแผ่นแรกนะคะ แผ่นหน้า จะมาประกบกัน แล้วก็จิ้มไปในกลีบที่ สามของแผ่นหลังนะคะ ประกบงานกันเลยค่ะ แล้วทำพอหนึ่งคอลงไปนะคะ บนกลีบนะคะ ที่สาม ควักกลับมาแล้วปลดค่ะ แล้วก็ปลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วโซ่สอง ที่ทำพอหนึ่งคอก็คือเป็นฐานที่เราจะขึ้นกลีบดอกนะคะ เมื่อได้โซ่สองแล้วเราก็ทำ X นะคะ ในหลักถัดไป เราก็ทำโซ่ห้าค่ะ ปกติตามลายของเราเลยนะคะ แล้วทำโซ่สองและพอหนึ่งคอลงในช่องถัดไปแล้วก็ X นะคะ ทีนี้เราก็เดินตามลายของเราไปจนรอบเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววนมาดูตอนจบแถวกันนะ ส่วนแขนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หลังนะคะ อันนี้เราจะต่อช่วง อ่า พอเราเชื่อมรักแร้เสร็จแล้วเราก็จะทำช่วงลำตัวลงไปนะคะ อันนี้ก็จบแถวแล้วก็มา X ตรง หลักแรกนะคะ ขออภัยค่ะ มาลอดห่วงกับหลักแรกนะ แล้วก็เลื่อนห่วงไปให้มันอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมาสอง อ่า ทำโซ่ห้านะคะ ทำโซ่ห้า แล้วก็มา X ใน อ่า โซ่ถัดไปนะคะ แล้วก็ทำโซ่สองขึ้นมา อันนี้ก็คือเป็น เป็นลายแถวที่สองนะคะ ทำพอหนึ่งคอลงไปในหลักนี้นะคะ อ่า สี่ครั้งนะคะ เมื่อเราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไม่ทำช่วงแยกแล้วนะคะ จะไม่ทำช่วงห้ากลีบแล้วนะ เราจะเป็นสามกลีบหมดเลยทั้งตัวนะคะ ทั้งรอบตัวเลยนะคะ เราจะไม่มีการแยกแล้วนะคะ เพราะเราหยุดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นลายแถวที่สองของเราต่อนะคะ ก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้สี่ครั้งนะคะ ในฐานดอกเนี่ยนะคะ เท่ากับเราได้มาเพิ่มอีกข้างละหนึ่งดอกนะ ใต้รักแร้ของเรา เสร็จแล้วเราก็ X นะคะ แล้วก็ถักวนตามลายเลยนะคะ อันนี้ตรงฐานดอกก็ทำพอหนึ่งคอลงสี่ครั้งนะคะ ก็เพื่อนๆก็เดินวน ตามแบบนี้ไปนะคะ อันนี้พี่แอนวนมาจบแถวแล้วนะคะ จบแถวเราก็มาลอดห่วงกับหลักแรกนะคะ แล้วเลื่อนห่วงไปอยู่ตรงกลางนะ แล้วทำโซ่ โซ่ห้า แล้วก็ทำโซ่สามนะคะ แล้วทำพอหนึ่งคอและโซ่หนึ่งขั้นค่ะ ก็ทำพอหนึ่งคอและโซ่หนึ่งขั้นให้ครบจนสี่สี่หลักนะคะ ตามแบบนะคะ เสร็จแล้วโซ่สามแล้วมา X นะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็โซ่สาม แล้วทำพอหนึ่งคอลงในหลักแรกนะ แล้วโซ่หนึ่งขั้น แล้วพอหนึ่งคอลงในหลักที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วพอหนึ่งคอลงในหลักที่สาม แล้วพอหนึ่งคอโซ่ ลงในหลักที่สี่ แล้วโซ่สาม แล้ว X ในหลักถัดไปนะคะ ก็ทำสลับกัน ทำแบบนี้นะคะ เราทำจนครบ รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวนะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆทำมาถึง ตรงนี้แล้วน่าจะจำลายกันได้แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ก็กลับไปดูแถวแรก เหมือนเดิมนะคะ อันนี้พี่แอนก็ทำความยาวได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ ให้เพื่อนๆต่อชายลงไปอีกนะ ตามความพอใจของเพื่อนเลยว่าจะเอายาวแค่ไหนนะ จะได้เอางานออกมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็ พี่แอนเอาความยาวมาประมาณนึงแล้วนะ พอหลังจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บคอกันนะคะ